กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Legends of Runeterra วันนี้ผมจะมาอธิบายวิธีการเล่นการ์ดเกม Legends of Runeterra ให้ทุกท่านรับฟังกัน หากใครนะครับผมยังไม่เข้าใจนะว่าเป็นเกมแนวไหนเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมอธิบายก่อนเลย โดยตัวเกมเนี่ยจะตั้งอยู่ในโลกของ League of Legends หรือ LOL เป็นรูปแบบของการ์ดเกมนะครับเราจะต้องใช้ความสามารถนะความคิดสร้างสรรค์นะชิงไหวชิงพริบเพื่อนำชัยชนะมาสู่ตัวเรา เราสามารถจะดาวน์โหลดเกมนี้ได้ทั้งเวอร์ชัน PC iOS และ Android นะ โดยเราหลักๆแล้วเนี่ยจะเป็นการสร้าง deck นะครับผมสร้าง deck โดยใช้ตัวละคร แชมเปี้ยนนะครับผมจาก LOL เนี่ยที่เราชื่นชอบนะแต่ละภูมิภาคแต่ละประเทศนะครับ แล้วก็มีสไตล์เฉพาะตัวเนี่ยทำการต่อสู้นะครับผมชิงไหวชิงพริบเนี่ยเพื่อเอาชัยชนะมาสู่เรานะครับเราสามารถจะได้รับการ์ดฟรีจากการเล่น หรือจะสามารถซื้อของจากการ์ดจากร้านค้าได้เช่นเดียวกันดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติม สามารถเล่นเกมนี้ได้ทั้งคู่นะครับตอนนี้การ์ดเกมออกมานะครับผมออกมาชุดหนึ่งแล้ว และจะมีการปล่อยชุดออกมาเรื่อยๆ มีตัวละครออกมาเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้มีทั้งหมด 7 ภูมิภาคนะครับผม และก็มีตัวละครมากกว่า 25 ตัว มีการ์ดมากกว่า 400 ใบนะครับที่เราออกมาแล้ว แล้วก็จะมีออกมาเพิ่มเรื่อยๆ และแน่นอนครับผมตัวเกมนี้มีเวอร์ชั่นภาษาไทยครับผมใครที่ ตอนแรกเนี่ยมันตอนแรกมันจะมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษใช่ไหมแต่ตอนนี้มีเวอร์ชันภาษาไทยแล้ว หากใครนะครับผมที่ไม่ถนัดด้านภาษาอังกฤษเนี่ยก็สามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างสบายใจแล้วนะครับ อย่างแรกเลยนะ หากใครนะครับผมโหลดเกมมาเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่หน้าต่างนี้นะ ซึ่งหน้าต่างนี้เนี่ยก็จะมีหลักๆอยู่ 3 อย่างครับผมก็คือของรางวัล login โดยเราสามารถ login เข้าไปในเกมนี้นะครับผมเพื่อ login รับการ์ดของรางวัลได้ ซึ่งการ์ดที่ให้มาเนี่ยจัดว่า เริ่มต้นเล่นได้สนุกเลยนะ คือต่อให้ ไม่ใช่การ์ดโหดอะไรมากมายแต่ combo ก็น่าสนใจมี combo เป็นของตัวเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยรับประกันได้เลยว่าแค่คุณ login 7 วันคุณก็ได้การ์ดเกมที่สามารถจะต่อสู้กับ เพื่อนได้ถึงระดับหนึ่งเลยนะ ต่อมาครับผมก็คือภารกิจครับ โดยภารกิจของเราเนี่ยก็คือเราจะได้ค่า XP นะครับผมทุกๆวันนะ และก็หากเราทำภารกิจเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ค่า XP ตรงส่วนนี้ไปเพิ่มของรางวัลครับ ซึ่งของรางวัลตรงส่วนนี้เราก็จะได้ดูที่คลังสมบัติประจำสัปดาห์ โดยคลังสมบัติประจำสัปดาห์จะปลดล็อกทุกวันพฤหัสนะ และยิ่งเราทำภารกิจมากเท่าไหร่ เราก็จะได้ของรางวัลมากขึ้นนะครับ ยิ่งเนี่ยทบไปเรื่อยๆครับผมมันจะทบไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆ ยิ่งเราเล่นมากของรางวัลยิ่งมีมูลค่าสูงขึ้นตามไปด้วย และจะถูก reset วันพฤหัสนะครับ ดังนั้นเกมนี้สายฟรีขอแค่ขยัน ขอแค่ขยันเท่านั้นสามารถเล่นได้ทันทีนะ โอเคนะครับ ต่อมาครับผมเราจะมาพูดถึงหมวดเล่นกันนะ โดยหมวดเล่นเนี่ยจะแบ่งเป็นหลากหลายหมวดบ้างครับผมมีการเล่นกับผู้เล่นเล่นกับบอทผจญภัยท้าทายประลองและห้องวิจัยนะครับ โดยผมจะขอสตาร์ทที่เล่นกับบอทก่อนเพื่ออธิบายกฎการเล่นการ์ดเกมนะ เราจะเริ่มต้นเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 deck มา ซึ่งผมขอเสนอ deck พลังและความแข็งแกร่งนะครับผมเพราะเป็น deck ที่เหมาะมากสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นนะ ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ กดไปครับ และทำการเล่นเลย หากท่านไหนนะครับผมยังไม่เคยเล่นการ์ดเกมมาเดี๋ยวผมอธิบายก่อนเลยกฎการเล่นนะครับโดยเกมนี้ LR เนี่ยจะอ้างอิงนะครับผมการ์ดเกมระบบของ mana ครับ mana เนี่ยก็คือการใช้ mana ในการร่ายการ์ดครับและ mana เนี่ยเราจะได้เพิ่มทุก turn นะ turn ละ1นะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆโดยหลักๆแล้วก็คือเป็นการจัดสรรการใช้ mana ยิ่งเราสามารถจัดสรรการใช้ mana ได้คุ้มเท่าไหร่ชัยชนะยิ่งเป็นของเรามากขึ้นเท่านั้นเอาละครับ โดยผมขอเริ่มเล่นกับบอทก่อนนะ เราสู้กับ deck อุ่นใจไว้ก่อนนะครับผมเป็น deck AI นะครับ โอเคครับ อันนี้คือสนามของเรานะครับผมสภาพสนามครับโดยแบ่งแต่ละส่วนแต่ละส่วนกันนะอย่างแรกสำคัญที่สุดครับผมก็คือ Nexus หรือป้อมของเรานั่นเองนะหาก Nexus ตรงนี้กลายเป็นศูนย์เมื่อไหร่เราจะแพ้ทันทีนะต่อมาก็คือด้านขวาของผมนะครับผมตรงนี้จะเป็นหมวดเมนูต่างๆโดยสำคัญที่สุดครับผมจะมี2อย่างด้วยกันก็คืออันแรกคือจุดน้ำเงินตรงนี้อันนี้คือ mana เนี่ยจะใช้ในการร่ายการ์ดนะครับผมและก็ เหรียญโจมตีหากใครถือครองเหรียญโจมตีนี้คนนั้นจะเป็นฝ่ายเริ่มโจมตีได้นะครับโอเคครับมาเริ่มต้นเนี่ยเราจะเริ่มต้นมีการ์ดทั้งหมด4ใบบนมือนะตรงด้านซ้ายนะครับผมซ้ายบนตรงนี้ที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นค่าร่ายการ์ดนะครับซึ่งหากเราเนี่ยมี mana พอที่จะร่ายการ์ดเนี่ยเราก็สามารถร่ายได้อย่างเช่นตัวนี้ค่าร่าย1เราก็สามารถร่ายได้ตัวนี้4 5เราไม่สามารถร่ายได้ต้องรอไปกว่าประมาณ 4-5 turn ก่อนถึงจะร่ายได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรายังคิดว่าร่ายไม่ได้เราก็สามารถกดปุ่มทดแทนเพื่อทำการเปลี่ยนการ์ดในมือก่อนได้นะแต่เผอิญกาเลนเนี่ยมันเป็นฮีโร่นะครับผมมันเป็นแชมเปี้ยนกาเลนตัวละครที่เป็นแชมเปี้ยนเนี่ยจะเก่งกว่าปกติทั่วไปนะครับสังเกตไม่ยากครับผมตัวละครที่เป็นแชมเปี้ยนจะมีวงเล็บคำว่า level up อยู่นะดังนั้นถ้าเกิดตัวไหนไม่มีคำว่า level up เนี่ยก็คือการ์ดทั่วไปนะครับผมจะขอเก็บกาเลนไว้นะครับผมเพราะว่ากาเลนเนี่ยจัดว่าเป็นแชมเปี้ยนที่มีพลังตีแล้วก็ค่อนข้างจะเก่งเลยแหละนะดังนั้นค่าร่ายหลบไปครับผมถึงแม้ค่าร่าย5จะแพงไปนิดนึงนะต้องรออีกนานกว่าจะร่ายได้แต่ขอเก็บการ์ดเก่งไว้ในมือก่อนนะครับ เปลี่ยนการ์ดในมือครับ โอ้โหได้ลักมานะครับผมลักก็เป็นหนึ่งในแชมเปี้ยนนะครับผมเห็นไหมจะมีคำว่า level up อยู่นะครับลัก โอเคครับ แน่นอนครับผมตอนนี้ผมถือเหรียญโจมตีอยู่ดังนั้นผมเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเกมนี้จะเป็นลักษณะแบบ สลับกันกระทำนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่ถือเหรียญโจมตีก่อนจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนดังนั้นเนี่ย ผมเริ่มต้นผมก็จะเป็นการร่ายการ์ดนะครับ ค่าร่ายการ์ดก็ไม่ยากครับผม คลิกที่ซ้ายหยิบที่การ์ดนะครับผมแล้วค้างไว้แล้วก็มาปล่อยในสนามแค่นี้ก็เป็นการร่ายการ์ดแล้วครับ mana ผมหายไปแล้ว1เห็นไหม โดยส่วนของการ์ดจะมีแบ่งหลักๆนะครับผมก็คือ1ค่าร่ายการ์ด2นะครับผมพลังโจมตี3คือเลือด4คือความสามารถการ์ดนะครับเราก็สามารถดูได้นี่เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลงมาจะมอบพลังโจมตีบวก1บวก1แก่พันธมิตร2ตัวที่อยู่ในใบบนสุดของ deck คุณเห็นไหมก็คือเขาจะเพิ่มพลังโจมตีให้ใบบนสุดของผมอะพันธมิตร2ใบนะครับ โอเคเมื่อไล่การ์ดเสร็จปุ๊บนะก็จะเข้าสู่ในสนามโดยสนามเนี่ยจะแบ่งทั้งหมดเป็น2ส่วนครับผมก็คือสนามต่อสู้ก็คือลานด้านล่างสีเขียวๆนี้กับลานเตรียมตัวนะเตรียมตัวก็คืออยู่ข้างบนตรงส่วนนี้หากตัวนี้นะครับผมลานเตรียมตัวเนี่ยจะสามารถเก็บการ์ดได้ทั้งหมด6ใบนะครับหากเรามีไล่ใบที่7ออกมาก็จะเป็นทับตัวที่อยู่ในสนามตัวนี้แทนนะครับ เราก็ส่ง พันธมิตรของเราครับผมออกไปโจมตี พอโจมตีขึ้นมาปุ๊บฝ่ายตรงข้ามต้องส่ง unit ที่อยู่ลานเตรียมตัวออกมาต่อสู้เช่นเดียวกันซึ่งเขาไม่มีดังนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถตีป้อมได้โดยตรงนะก็คือโจมตีใส่ Nexus ครับซึ่ง Nexus ฝ่ายตรงข้ามตอนนี้มีเลือด20พลังโจมตีของผมมีอยู่แค่1เท่านั้นดังนั้น1ลบ19ลบ20ครับผมก็จะได้19นะครับดังนั้นตีเข้าไปครับ ปั๊มเห็นไหมเหลือ1เห็นไหม19ครับหากฝ่ายตรงข้าม Nexus ไปสู่ก็จะแพ้นะครับ ฝ่ายตรงข้ามทำอะไรไม่ได้แล้วเขาบอกผ่านนะครับผมเข้า turn เราก็จะต้องจบ turn เช่นเดียวกันนะครับ และก็เหรียญต่อเหรียญโจมตีเนี่ยก็จะไปอยู่กับฝั่งนู้นแทนเราจะสลับกันไปนะครับ โอเคฝ่ายตรงข้ามลงมาครับผมราคาไล่2ได้2-3นะพลังต่อสู้2-3นะของผมนะตอนนี้ผมก็ไม่มีการ์ดอะไรเลยงั้นผมก็นี่ครับผมมีค่าไล่2ได้3-4ครับเก่งกว่าโดยความสามารถนี่ความจริงการ์ดใบนี้มันจะไม่ถึง3-4นะแต่เขาได้ความสามารถจากน้องนกเรานะครับผมที่เราไล่ไปก่อนหน้านี้ที่เพิ่มพลังตีให้ใช่ไหมเขาก็เลยเก่งขึ้นกว่าปกติไง ผมก็ไล่2เช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมค่าไล่ผมก็จะหายไปนะครับ เข้ามาอยู่ในลานเตรียมตัว ฝ่ายตรงข้ามออกมาสั่งโจมตีนะครับเราก็ออกไปตั้งป้องกันครับเราสามารถป้องกันได้เพราะเรามี unit ในลานเตรียมตัวนะ การต่อสู้ของเกมนี้ครับผมจะเป็นการหักลบกันนะครับผมก็คือเอาพลังตีมาหักเลือดนะครับของผมเนี่ยของเขาเนี่ยเป็น 2-3 ของผมเป็น 3-4 ดังนั้นเนี่ยเลือดผมมีอยู่4ฝ่ายตรงข้ามมีพลังตีแค่2ดังนั้นหักไป4นะครับผมลบไป2ก็จะเหลือ2ของผมเนี่ยมี3ฝ่ายตรงข้ามมี3ดังนั้นการต่อสู้ครั้งนี้ก็คือผมจะรอดและฝ่ายตรงข้ามจะถูกทำลายครับ เอาละฝ่ายตรงข้ามมีการเพิ่มใช้การเวทมนต์ครับเป็นการเพิ่มเลือดนะครับผมกลายว่าตอนแรกเนี่ยฝ่ายตรงข้ามจะต้องตายด้วยการโจมตีของผมแต่ว่าตอนนี้เขามีพลังเลือดอยู่5ผมมี3ดังนั้นผมตีเขาไม่ตายแล้วแต่เขาก็ตีผมไม่ตายเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ทีอะไรก็ปล่อยผ่านนะครับผม พอผ่านขึ้นมาปุ๊บเหรียญโทเค็นก็จะย้ายมาอยู่ฝั่งเราแล้วนะครับ mana เราก็จะเพิ่มเป็น3แล้วนะครับ เมื่อ mana เรามี3ปุ๊บเดี๋ยวเรามานั่งดูแล้วเราไล่ได้บ้างครับผมการ์ดใบนี้ครับผมทหารชั้นยอดนะครับผมค่าไล่3ได้4-4เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญนะครับผมเราจะได้การ์ด For Demacia ครับผม1ใบบนมือเราอยากรู้ว่าการ์ดแต่ละใบทำอะไรได้เนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังเราเห็นไหม For Demacia ครับ มอบพลังตี3-3ให้แก่พันธมิตรในรอบนี้นะก็คือมอบพลังตีให้พวกเราทั้งหมดอะ3-3เลยนะครับผมจัดว่าเป็นการ์ดที่โหดมาก แต่ว่าค่าไล่แพงมากครับ ผมไล่มาปุ๊บ ปึ้ม เห็นไหม For Demacia ครับได้การ์ดมาแล้วจาก1ใบนะครับผมด้วยความสามารถครับ ฝ่ายตรงข้ามลงการ์ดใบนี้มานะครับผม หน่วยรักษาครับผมฟื้นฟูพลัง3นะก็คือภาษารักษาพันธมิตรครับผม1ตัวหรือ Nexus ของคุณครับเขาลงมาเพิ่ม Nexus ตัวเองนะจากเมื่อกี้19กลายเป็น20แล้ว ตอนนี้ผมมีถือครองเหรียญ Attack Token อยู่นะครับผมหรือเหรียญโจมตีดังนั้นผมเป็นฝ่ายโจมตีได้ เรามานั่งดูกันนะครับผมถ้าเกิดผมตีไปจะเป็นยังไงนะเพราะเราได้แค่สั่งโจมตีอย่างเดียวนะครับ เห็นไหมถ้าผมออกไปตีครับผมจะมี4 4 3 2 และ 1 1 นะครับดังนั้นเนี่ยก็ทำการโจมตีไปครับ
You've gone and spoke
ฝ่ายตรงข้ามเลือกโจมตีก็คือทำการเอาตัวพลังตี2ครับผมตรงส่วนนี้พลัง2 2นะครับผมเรามีเลือดแค่2ดังนั้นการต่อสู้ของคู่นี้เราจะเป็นการตายคู่ของผมเนี่ยก็พีแค่1 1นะครับผมแต่ฝ่ายตรงข้ามมี3 3ดังนั้นเนี่ยรอบนี้ผมจะตายนะครับผมแต่ว่าไม่มีใครมาบล็อกตัวนี้ดังนั้นฝ่ายตรงข้ามครับผมก็คือจะโดนพลังตีผม4เนี่ยเข้าไป Nexus ดังนั้นก็คือเจ็บครับฝ่ายนี้จะเจ็บนะ ตั้ง4เห็นไหมครับผมฝ่ายตรงข้ามจะยอมเสีย Nexus ไปผมก็ตายไป1ทีซึ่งถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมี unit ออกมาไม่พอ unit โจมตีเราเนี่ยก็จะมีบางตัวหลุดออกไปนะครับ ตอนนี้ผมมีการ์ดค่าไล่4แล้วครับผมมีลุงบรอมนะครับผมบรอมเนี่ยจะมีความสามารถก็คือท้าชิงนะครับผมท้าชิงกับฟื้นฟูด้วยนะแถมอัญเชิญโปลิงนะครับผม1ตัวในการครั้งแรกที่การ์ดใบนี้รอดชีวิตนะครับ โปลิงก็จะเป็นตัวนี้แหละครับผมเนี่ยการ์ดส่วนใหญ่ก็จะมีเงื่อนไขครับผมเขาจะบอกการ์ดที่เกี่ยวกับการ์ดใบนี้ให้ละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ค่าไล่4ครับไล่ลุงบรอมไปครับ
Rum is on the job. Now, where did that one run off to?
เขาถือ Attack Token ผมเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับ
What will find you some friend?
เราเจอเด็กโปลิงนะเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามออกมาต่อสู้ครับผมมีถึง4 unit ด้วยกันเองแต่ผมมีแค่2 unit ดังนั้นแปลว่าจะต้องมี2ตัวหลุดเข้ามาแน่นอนนะ ผมขอเอาลุงบรอมครับผมออกไปป้องกันนะครับ เห็นไหมเขา3แต่ผมมี5นะครับและตรงนี้มี0 2ดังนั้นผมจะไม่ตัวนี้จะไม่ตายนะ ต่อมาตรงนี้ครับ
You will not prevail.
2 4 3 4ครับผมก็ที่เหลือก็ปล่อยเข้ามานะครับ
Little one.
เห็นไหมครับผมลุงบอมบล็อกเราจะได้โปลิงมา1ตัวแล้วก็แน่นอนครับลุงบอมมีความสามารถฟื้นฟูนะครับผมฟื้นฟูก็คือจะฮิวเลือดตัวเองจนเต็มเมื่อจบรอบนะครับดังนั้นเมื่อจบ turn ลุงบอมผมจะกลับมาเลือดเต็มเท่าเดิมครับ
It is easy, see?
เอาละตาผมร่างนะผมจะไล่กาเลนครับผมลงไป ในที่สุดก็ได้ถึงเวลาการ์ดเก่งของเราที่ยอมเก็บมาตั้งแต่ turn แรกแล้ว
How can Braum help?
ฝ่ายตรงข้ามลงลุมบลอมไปครับ
Tell the one about your door again. The wicked
บอมออกไปต่อสู้นะครับ และแน่นอนนะผมขอเอาการ์ดใบนี้ครับออกมานะครับ
Show our friends the door.
ลุงบอมมีความสามารถผู้ท้าชิงนะครับผมผู้ท้าชิงเนี่ยสามารถที่จะ สามารถเลือกได้นะครับผมว่าจะให้ unit ศัตรูนะครับผมตัวใดมาบล็อกการ์ดใบนี้นะดังนั้นเนี่ยผมก็สามารถดึงมาเลยครับผมดึงใบนี้เข้ามานะครับ
Show me your best.
โดยลุงบอมเนี่ยจะมีความสามารถ level up อยู่ด้วยเพราะเขาเป็นแชมเปี้ยนนะเมื่อการ์ดใบนี้รอดนะครับผม รอดชีวิตจากการได้รับความเสียหายครบ10หน่วยเนี่ยเขาก็จะ level up ครับผมเป็นการ์ดใบนี้ทันทีนะครับ เห็นไหม ที่เหลือเมื่อกี้เราลงมา3แล้วตอนนี้เห็นไหมครับผม3-10นะค่อยๆสะสมความเสียหายไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับลุงบรอมครับ ตีไปอีกทีนึงเขาจะลุงบรอมมาบล็อกไงไม่อยากตีเลย แต่ก็ตีไปแล้วกันนะครับผมอันนี้แล้วแต่ว่าผู้เล่นจะเล่นแบบไหนได้เลยนะครับ
Stand behind Braum.
โดนเข้าไปนะครับ
Smallest of creatures have biggest of hearts.
เอาละครับ
Stay resolute.
เห็นไหมครับผมฟื้นฟูครับเลือดเต็มนะครับ
Follow along, little ones. My friend, you are lucky man.
แต่ผมบ้างครับผมตอนนี้ผมมีมานาอยู่6ผมขอไล่ลักครับลงสู่สนามครับ
Stay safe out
ลักเนี่ยลงมาปุ๊บเขาจะมีบาเรียนะครับผม turn หนึ่งนะก็คือจะไม่ได้รับความเสียหายนะครับผมต่อผล1ครั้ง ฝ่ายตรงข้ามบุกมาแล้วนะครับ
there. Good luck.
เขาเลือกเอาลักไปสู้กับลุงบรอมนะครับ และแน่นอนนะผมจะเอาใครไปสู้กับใครได้บ้างนะก็มานั่งดูกันนะครับ ผมก็เอาไปสู้สาบ้างนะครับ
Fear is the first of many foes.
ผมก็นั่งดูว่ามีใครที่สามารถลุยได้บ้างนะครับ
Meet them head on.
บล็อกเสร็จเรียบร้อยก็ แค่นี้ครับ การเล่นทำการ level up ครับ เอาละครับ
Smallest of creatures have biggest of hearts.
เอาละเสร็จแล้วปุ๊บ ทีนี้เอายังไงดีผมขอบุกเลยนะครับผมขอใช้การ์ด For Demacia ครับผมที่เราได้มานะค่าไล่6ครับ สังเกตเลยนะตรงนี้เป็นการ์ดใช่การ์ดเนี่ยครับผมเขาเรียกจะเรียกว่าการ์ดเวทมนต์โดยการ์ดเวทมนต์เนี่ยจะแบ่งทั้งหมดเป็น3ประเภทนะครับผมให้ดูตามชนิดนะครับผมก็มีช้านะครับผมไวและก็ฉับพลันนะครับตัวนี้เป็นการ์ดช้านะครับผม ส่วนตัวนี้ครับผมก็ตัวนี้เป็นการ์ดช้าทั้งนั้นนะตัวนี้เป็นการ์ดไวนะครับผมและก็ฉับพลันนะครับแตกต่างกันยังไงนะครับผมการ์ดช้านะครับผมการ์ดช้านี่ก็คือจะนับเป็น1 action นะหรือการกระทำนะครับแต่ถ้าเกิดการ์ดไวเนี่ยก็คือเวลาเราเสร็จปุ๊บเนี่ยจะไม่นับเป็นการ action นะครับผมฝั่ง turn ยังอยู่ของเราอยู่นะแต่ไม่เหมือนการ์ดช้าถ้าเกิดเราไล่การ์ดช้าขึ้นมาก็คือจะเป็นการส่ง turn ไปฝั่งตรงข้ามแต่ถ้าเกิดการ์ดไวเนี่ยก็คือไล่ปุ๊บก็ยังอยู่ใน turn เราส่วนฉับพลันนะครับผมก็คือยังอยู่ใน turn เราไม่พอนะฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถคั่นจังหวะอะไรได้เลยนะครับนี่คือข้อแตกต่างระหว่างการ์ดช้าเวทมนต์นะครับผมช้าไวแล้วก็ไอช้าเร็วแล้วก็ฉับพลันนะครับ กลับมาที่ turn ของเราอยู่นะครับผมเราอยู่ใน turn โจมตีนะผมขอใช้การ์ดครับผม For Demacia ครับ ทำให้ unit ของผม turn นี้พลังโจมตีบวก3บวก3หมดเลย เห็นไหมครับฝ่ายตรงข้ามมีการเพิ่มเลือดครับ
Sometimes icy heart just needs warm smile.
เห็นไหมครับผมมันเป็นการช้าไงพอไล่เสร็จปุ๊บฝ่ายตรงข้ามจะนับเป็น1 action เขาจะสามารถไล่ได้นะครับ
Better, brighter than before.
เห็นไหมครับ
Ah, smells of home.
โอเค ออกไปครับผมผู้ท้าชิงนะครับออกไป เห็นไหมครับผมสามารถดึงได้นะ แล้วเอาไปตีครับ ตีไปเลยครับ
Stand behind Bro.
ฮะ เอายังไงดีวะ ตีก่อนนะครับ สะสม damage ครบ10แล้วครับบรอม level up ครับ ฮะ บอมฝั่งนู้น level up เช่นเดียวกันครับ แล้วผมก็ไล่การ์ดครับผมสร้างความเสียหายครับผมยิงบรอมเลยครับ อันนี้สร้างความเสียหาย4กับ unit 1ตัวครับ ลุงบอมโดนยิงเรียบร้อยครับ ฮะ โอเคจบ turn นะครับ ฮะความสามารถของการเลนก็คือมีความสามารถปลุกระดมนะครับผมปลุกระดมเนี่ยก็คือเราจะได้รับโทเค็นโจมตีนะครับผมหากไม่มีนะเมื่อกี้นี่คือโทเค็นโจมตีมันไปอยู่ของเขาแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าอยู่ดีเราก็มีโทเค็นโจมตีของเราโผล่มาอีกทีหนึ่งนะอันนี้คือของจริงนะครับผมของเขาจะมีเหรียญอยู่ของเราเนี่ยก็คือเป็นความสามารถของการเลนนะครับผมสร้างขึ้นมาครับพอเขาสร้างขึ้นมาปุ๊บเราก็ลุยได้เลยครับ
Charge!
บลอมต้องเจอบลอมด้วยกันเองครับตีกันเองแทงเจอแทงนะครับที่เหลือปล่อยเข้าไหมเอ่ย ฝ่ายนะครับออกมาบุกนะครับ ไม่พอครับผมขอใช้การเวทมนต์ฉับพลันครับผมพันธมิตรของเรานะหนึ่งตัวและศัตรูทำการจู่โจมซึ่งกันและกันก็คือเราเป็นการเพิ่มครับผมการต่อสู้ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะก็คือให้ unit ของเราหนึ่งตัวทำการโจมตีกับลุงบลอมครับเห็นไหม สองใบนี้จะทำการต่อสู้กันครับ 4เรียบร้อย ครับเห็นไหม
What will you have?
เขาลงมาครับผมรักษาในซัดตัวเอง3โอเค แล้วยังไงต่อดีครับผม เราก็ ปล่อยผ่านเลยแล้วกัน
How about another round?
ฝ่ายตรงข้ามครับผมทำการโจมตีออกมาครับเราก็เอาลุงบลอมออกไปป้องกันดีไหมหรือจะเอาลักดีถ้าลุงบลอมออกไปบล็อกนะครับผมเราก็ฝ่ายตรงข้ามไม่ตายเราก็ไม่ตายนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราเอาลักไปฝ่ายตรงข้ามตายครับผมแต่ลักจะบาดเจ็บนะครับ เห็นไหม
Come back next.
ขอใช้การ์ดนะครับผมการ์ดใบนี้เพิ่มขยายครับผมฟื้นพลังพันธมิตร1ตัวจนเต็มจากนั้นเพิ่มพลังโจมตีและพลังชีวิตของเขาเป็น2เท่านะครับผมก็ขอใช้การ์ดใบนี้ครับผมเพิ่มพลังโจมตีให้กาเลนครับ เนี่ยพลังโจมตีกาเลนก็จะเป็น2เท่าครับ ปิง12 12ครับผม ฮะ ความสามารถของลักตอน level up ครับผมก็คือหากเรามีการ์ดค่าไล่หากเราไล่การ์ดเวทมนต์เนี่ยที่มีพลังตีมากที่มีค่าไล่มากกว่า6ขึ้นไปเราก็จะได้การ์ดนะครับผม Final Strike ครับผมเข้ามาด้วยนะครับ เนี่ยครับผมก็สามารถไล่การ์ดไปนี้ได้นะครับ โอเค ตอนนี้ Attack Token อยู่กับผมแล้วผมก็สั่งโจมตีออกไปเลยครับฝั่งนู้นไม่มี unit ออกมาตั้งรับนะครับผมดังนั้นรับการโจมตีของผมรับรอบนี้ไปเต็มๆเลย เห็นไหมครับ หลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับผมเห็นไหมเราก็แค่ตี Nexus ฝ่ายตรงข้ามเราก็ชนะแล้วนะครับ โอเคอันนี้คือขั้นตอนการเล่นแบบพื้นฐานนะครับตัวนี้ก็เป็นคู่ quest นะครับผมให้เราทำ quest ไปเรื่อยนะยิ่งเราทำ quest เนี่ยเราก็จะได้ค่า XP มาเยอะๆเมื่อเราได้ค่า XP เยอะๆเนี่ยของรางวัลเราก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะว่ามีโหมดการเล่นมีอะไรบ้างนะครับผมการเล่นกับผู้เล่นนะครับผมจะมี2อย่างนะก็คือโหมด ranking นะครับผมกับเล่นแบบปกตินะ โหมดจัดอันดับครับผมจัดอันดับก็คือเป็นการแข่งจัดอันดับนะก็คือยิ่งเราชนะมากระดับเราก็ยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับผมก็แน่นอนนะเหมือนการจัดอันดับทั่วไปส่วนการเล่นทั่วไปนะครับผมก็คือการเล่นแบบไม่เสียอะไรนะครับผมก็เล่นตามสนุกนะ เล่นกับบอทนะครับผมก็แน่นอนครับผมส่วนใหญ่จะใช้ในการลองในการเล่นนะครับ ผจญภัยครับ ผจญภัยเนี่ยเขาเรียกว่าจะเป็นการแข่งขัน draft นะครับผมก็คือการสร้าง deck ของคุณนะครับผมให้กับแชมเปี้ยนนะโดยจะเป็นการทางระบบเนี่ยจะสุ่มการ์ดให้มาครับผมทีละใบทีละ3ใบให้เราเลือก1ใน3ใบนั้นทำการสร้าง deck มา1 deck เพื่อต่อสู้กับผู้เล่นทุกคนนะครับโดยการจะเล่นเนี่ยเราจะสามารถมีวิธีการเล่น3อย่างด้วยกัน1ครับผมก็คือจ่าย200เหรียญนะครับผม200เหรียญนี่ก็คือจะเป็นเงินเติมนะครับเราก็เติมได้เลย 2,000 ฉาบครับผม 2,000 ฉาบค่าฉาบเนี่ยจะเป็นเงินที่ระบบเกมออกมาให้นะครับดังนั้นเนี่ยต่อให้เป็นสายฟรีก็สามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างสบายนะครับผมและก็โทเค็นครับเหรียญโทเค็นเนี่ย เราจะได้มาฟรีๆอยู่แล้วสัปดาห์ละครั้งนะครับผมดังนั้นเนี่ยพูดง่ายก็คือเราจะสามารถ ประหยัดครับผมไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องเสียตังค์หรือเสียค่าฉาบเนี่ยได้เลยนะ หรือเราจะสามารถจะเติมเงินหรืออะไรแล้วแต่ครับผมแล้วแต่จะชอบเลยว่าชอบแบบไหนนะครับแต่ผมขอแนะนำว่าโหมดนี้เป็นโหมดที่ควรเล่นนะเพราะว่าได้การ์ดเยอะมากๆเลยครับ ภารกิจท้าทายครับผมตรงส่วนนี้ก็คือจะเป็นคล้ายๆกับ quest มาให้เรามาเล่น deck และทำการต่อสู้นะครับผมเราจะได้ค่า XP ครับผมประสบการณ์ฟรีๆมานะตรงส่วนนี้จะให้มาเรื่อยๆครับผมถือว่าเป็นหนึ่งในการศึกษา deck นะครับผมรูปแบบการเล่นนะเพราะแต่ละ deck เนี่ยก็คือเขาจะมาแนะนำเกี่ยวกับ deck ที่น่าสนใจเนี่ยให้เราลองเล่นดูนะครับใครที่ชอบแนวไหนหรือใครยังไม่รู้ว่าจะเล่น deck อะไรขึ้นมาลองมาเล่นครับผมภารกิจท้าทายตรงส่วนนี้และหากชอบ deck ไหนขึ้นมานะครับผมลองดูนะว่า deck นั้นอยู่ในอาณาจักรประเภทไหนนะครับผมนะแล้วก็จัด deck นั้นมาได้เลยครับ ลานประลองนะครับผมก็คือจะเป็นคล้ายๆกับ ทำการส่งนะครับผมคล้ายๆกับประมาณว่าเขาจะให้ตัวอย่างมาประมาณว่ารอบเนี้ยเราห้ามใส่การ์ดซ้ำใน deck นะครับผมและให้เราไปจัด deck ตามปกติของเราเนี่ยออกมาทำการต่อสู้นะครับซึ่งแน่นอนครับมันจะออกมาเรื่อยๆนะแล้วก็ได้ของรางวัลมามากมายเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยมันเหมือนกับคล้ายๆกับอีเวนต์ประจำสัปดาห์กันละกันนะครับตรงส่วนนี้ถ้าเทียบง่ายๆนะครับ ห้องวิจัยนะครับผมห้องวิจัยเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับ การนะครับผมมีการ์ดแปลกๆครับผมการ์ดใหม่ๆออกมาคือจะไม่ใช่การ์ดปกติที่เราจะเคยเล่นกันนะจะเป็นการ์ดฮาๆหรืออะไรก็แล้วแต่ครับผมมันจะเป็นการเล่นแบบนอกกฎเกณฑ์แบบที่เราเคยเล่นกันนะดังนั้นเนี่ยใครที่ไม่ชอบความจำเจนะครับผมหรือความเฮฮานะแนะนำโหมดนี้ได้เลยนะครับผมแน่นอนครับฝ่ายตรงข้ามก็จะเล่นโหมดเดียวกันเช่นเดียวกับเราดังนั้นเนี่ยใครที่ เป็นสายฟรีนะครับผมหรือยังไม่มีการ์ดอะไรมากมายเนี่ยสามารถเล่น deck นี้ได้เลยครับผมมาเล่นที่ห้องวิจัยเนี่ยคุณก็จะมี deck มาให้เล่นนะครับผมฝ่ายตรงข้ามก็เช่นเดียวกันจะเป็น deck ฮาฮาการ์ดสุดยอดนะครับผมแล้วแต่ได้เลยครับ คอลเลคชันนะครับผมคอลเลคชันเนี่ยจะแบ่งเป็นหลาย ๆ ส่วนนะ ส่วนแรกเลยนะครับผมก็คือการจัด deck นะ อันนี้ก็คือเรามานั่งดู deck กันว่าเราจะทำการลบ deck หรือจะทำการแชร์ deck ให้ deck เนี้ยถ้าเราชอบ deck นี้มากๆเดี๋ยวเราอยากให้ทุกคนเห็นเนี่ยเราสามารถกดแชร์ครับผมและ deck เนี้ยมันจะเข้าไปอยู่ในระบบครับหรือถ้าเกิดใครทำการแก้ไข deck นะเราก็สามารถกดมานะครับแล้วเลือกทำการจัด deck แก้ไขได้นะครับ ตรงส่วนนี้แน่นอนนะครับผมว่าเรามีการ์ดอะไรบ้างเนี่ยเราก็สามารถดูได้ โดยการจัด deck นะก็คือจะมีทั้งหมด3 Copy เราสามารถใส่การ์ดซ้ำได้ 3 ใบนะครับ และในนั้นเนี่ยต้องมีระบุไว้ก็คือต้องมีแชมเปี้ยนได้สูงสุดแค่ 6 ตัวเท่านั้น และการ์ดในกองต้องมี 40 ใบนะครับนะโอเค ต่อมาครับผมก็คือโหมดของการ์ดนะครับ การ์ดเนี่ยคือเราจะดูว่าเรามีการ์ดอะไรอยู่บ้างตอนนี้นะ และเราก็สามารถจะทำการ์ดนะครับผมได้โดยการสมมติผมอยาก craft การ์ดโปลิงนะครับ เราก็สามารถกดที่โปลิงขึ้นมานะครับ ตรงส่วนนี้ครับผมเราต้องใช้การทำการ์ดโปลิงได้เนี่ยก็คือเราจะต้องใช้การ์ดเขียวอย่างน้อย 1 ใบนะครับผมและก็ใช้ค่าฉาบครับผมค่าฉาบนะก็คือ 100 หรือจะเช่นเป็นเงินก็ได้เลยนะเงินก็10 เหรียญนะครับ ตรงส่วนนี้ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากทำขึ้นมาเนี่ย เราก็ดูได้เลยว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ฮะโอเคนะครับ ตรงส่วนนี้ ต่อมาครับผมก็คือกระดานนะก็คือสนามของเรานะครับผมใครอยากจะเปลี่ยนสนามใครเบื่อสนามจำเจครับผมเราก็สามารถกดได้และเสร็จแล้วครับผมเราก็จะเห็นสนามเนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับผมเราจะเป็นสนามขึ้นมานะครับ นี่สนามแบบนี้นะเห็นไหมครับผม ฝั่งท่ามก็จะมีสนามให้เลือกเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับผมก็คือ guardian ครับผม guardian นี่ก็คือสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในสนามเรานะครับ จะอยู่ด้านซ้ายครับผมของเรานะ เราสามารถเล่นกับสัตว์เลี้ยงของเราได้นะครับ ตรงส่วนนี้เห็นไหมครับผมใกล้ๆ Nexus เราเลยนะครับเห็นไหม เป็นอะไรที่เพลินมากเลยนะครับผมใครที่อยากเบื่อนะ สามารถเอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงได้นะครับผมเนี่ยสัตว์เลี้ยงอยู่ในสนามนะครับผมเราก็เข้ามาเล่นกดสนุกกับน้องเขาได้นะครับเบื่อเบื่อว่างๆรอเธอฝ่ายตรงข้ามเงี้ยเราก็เล่นกับสัตว์เลี้ยงแก้เบื่อได้ครับ หลังการ์ดครับผมเราก็จะดูเอาเลยนะว่ามีหลังการ์ดแนวไหนบ้างนะ เราก็ไปดูเลยเบื่อหลังการ์ดแนวเดิมใช่ไหมนี่เลยครับผมหลังการ์ดเลยนะครับ โดยหลังการ์ดเนี่ยก็จะใช้ทั้งหมด 490 เหรียญนะครับนี่หลังการ์ดปกติเราจะเป็นลายนี้ใช่ไหมใครเบื่อลายการแบบธรรมชาติเนี่ยตัวละครฮีโร่เราก็มีนะครับผมอาณาจักรเราก็มีนะครับ emo ครับผมก็คือการส่งสติ๊กเกอร์ให้กับฝ่ายตรงข้ามนะครับนะเป็นการท้าทายนะครับผมเฮฮาปาร์ตี้ครับผมทักทายขั้นต้นนะครับ เวลาดีๆกับเพื่อนดีๆครับผมเห็นไหมมีอะไรเยอะแยะครับผมสติ๊กเกอร์นะครับผมคิดหน้าครับผมตัดสินให้ดีหน่อยนะครับผมเศร้านะครับผมเศร้ามาเวลาเราแพ้นะครับผมหรือจะเป็นการขอท้าทายครับผมเรียกฝ่ายตรงข้ามออกมาทำการต่อสู้ท้าทายกวักมือเรียกนะครับ โกรธนะครับผมเห็นไหมมันเป็นการสติ๊กเกอร์ดีๆเยอะแยะครับน่ารักน่ารักก็เยอะแยะนะครับ โอเค ต่อมาก็คือโหมดร้านค้าครับผมเราก็สามารถจะซื้อ starter ครับผมเริ่มต้นสัตว์เลี้ยงนะครับผมเอามาได้นะ ดังนั้นใครที่อยากได้เริ่มต้นมีการ์ดโหดๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาซื้อได้เลยนะครับ หรือจะซื้อใบ craft การ์ดนะครับผมตรงส่วนนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน ลายกระดานตรงส่วนนี้นะครับผม guardian นะครับหลังการ์ดพวกนี้ครับประวัติการซื้อเราสามารถเช็คได้ครับผมว่ามีประวัติการซื้อเราเคยซื้ออะไรมาบ้างนะครับ โอเค วันนี้ผม HotspringCat ครับผมจะมารีวิวเพียงแค่นี้ หากชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามกันด้วย พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ